จากบทสัมภาษณ์ตอนแรกที่ศาสตราจารย์ดรนิธิ เอียวศรีวงศ์ยืนยันถึงความจำเป็นจะต้องมีรัฐบาลรักษาการ ในครั้งนี้อาจารย์นิธิจะอธิบายถึงกรอบการวิเคราะห์ปัญหาความขัดแย้งทางการเมือง ในมิติการปะทะกันของกระฎุมพีหรือกลุ่มชนชั้นกลางเดิมกับชนชั้นกลางใหม่ที่ขยับขึ้นมาจากคนรากหญ้าและทางออกของประเทศไทย
อาจารย์เคยเขียนถึงประเด็นที่ว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้มันอาจจะเป็นความขัดแย้งระหว่างกระฎุมพีกับชนชั้นกลางใหม่ด้วยอยากให้อาจารย์อธิบายประเด็นนี้หน่อยฮะ
คืออย่างนี้นะครับว่าในในประเทศไทยเนี่ยในการเมืองของประเทศไทยเนี่ยเราจะพบได้ว่าคนที่มีอำนาจจริงๆเนี่ยคือคนกลุ่มคนชั้นกลางที่เติบโตมาจากการพัฒนาของคุณสฤษดิ์ธนรัตน์ นะฮะห้าสิบปีมาแล้วนะฮะ คนกลุ่มนี้เนี่ยได้อำนาจทางการเมืองทีละเล็กทีละน้อยอะไรก็แล้วแต่แต่ในที่สุดแล้วนี่คือกลุ่มคนที่ ร่วมมือกันกับชนชั้นนำ ที่เคยมีมาในสังคมไทยนะฮะ จะเป็นกองทัพจะเป็นผู้พิพากษาจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะฮะในการรักษาอำนาจเอาไว้ นะฮะ สืบต่อมานะฮะจนวันหนึ่งเนี่ยเมื่อคนชั้นกลางที่เกิดขึ้นใหม่นะฮะจากการผลจากการพัฒนาเหมือนกันเนี่ยแต่เขาเกิดขึ้นโดยที่เขาไม่มีอำนาจทางการเมืองเข้าใจนะฮะ
ครับ
พอเขาไม่มีอำนาจทางการเมืองแล้วเนี่ยเขาก็มาพบว่าเออถ้าเขามีอำนาจทางการเมืองด้วยเนี่ยทำให้การต่อรองของเขาเขาเองก็ต้องการ การนโยบายสาธารณะที่เอื้อต่อเขาเหมือนกันนะฮะอย่ามาพูดว่า ทุกคนนักนักธุรกิจไทยเนี่ยล้วนแต่สร้างตัวเองทั้งสิ้นโดยไม่มี นโยบายสาธารณะคอยหนุนหลังไม่จริงหรอกนะฮะทั้งทั้งโครงสร้างภาษีทั้ง อะไรอีกต่ออะไรอีกร้อยแปดในการที่รัฐเนี่ยได้ใช้ทรัพยากรรวมเนี่ยในการช่วยเกื้อหนุนให้แก่ นักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จในประเทศไทย นะเยอะแยะไปหมดนะฮะ คนกลุ่มใหม่ที่เขาเกิดขึ้นจากการพัฒนาเศรษฐกิจในชนบทเนี่ยนะฮะเขาก็ต้องการสิ่งนี้เหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องต่อรองกันในเชิงนโยบาย นะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วในการต่อรองอันนี้เนี่ยผมเชื่อว่ายังไงยังไงเนี่ยกลุ่มกระดุมพีในเมืองก็ตามชนชั้นนำเดิมก็ตาม ถ้าคุณสู้กันในระบอบประชาธิปไตยคุณก็ยังชนะอยู่ยังชนะต่อไปอีกอาจจะหนึ่งชั่วคนก็ได้นะ
ครับ
อีกสามสิบปีก็ได้นะ
แต่เอาเข้าจริงคือถ้ามันผ่านระบบการเลือกตั้งมันนับหนึ่งคนหนึ่งเสียง
ครับ
ฝั่งชนชั้นกลางใหม่ไม่เยอะกว่าเหรอฮะ
คือ คือ ไม่จำเป็นที่คนชั้นกลางใหม่เนี่ยจะจำเป็นจะต้อง เอายกเป็นตัวอย่างก็ได้นะจะต้องไม่เลือกพรรคประชาธิปัตย์
ครับ อืม
ก็ถ้าเผื่อพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเสนอนโยบายที่แข่งกันกับพรรค เพื่อไทย
เพื่อไทยครับ
ที่มันมีเหตุมีผลแล้วมันมันจูงใจได้มากกว่าไม่ใช่เอาเงินไปทุ่มนะฮะอย่าอย่าไปคิดว่าคนอื่นเขาโง่นะฮะ
อืม
ไม่ใช่เอาเงินไปทุ่มอย่างเดียวเนี่ยผมเชื่อว่าในที่สุดคุณก็ค่อยๆดึงเอาคนเหล่านี้เข้ามาสนับสนุนคุณจนได้เหมือนกันเข้าใจนะฮะมันไม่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 ได้หมายความว่าเออ
ครับ
เออไม่มีวันหรอกที่คุณจะชนะพรรคเพื่อไทยได้ไม่จริง
ครับ
นะฮะคุณลองคิดดูสิครับว่า คนชั้นกลางใหม่ที่เติบโตขึ้นมาในช่วงนี้เนี่ยถามว่า เขา จำนวนสักกี่เปอร์เซ็นต์นะฮะที่จริงๆแล้วทำงานอยู่กับบริษัทขนาดใหญ่ ถ้าบริษัทขนาดใหญ่เจ๊งหรือล้มไปเนี่ย คนเหล่านี้เดือดร้อนไหมเขาก็เดือดร้อนแยะเหมือนกันนะโอเคมันมีคนที่ทำเกษตรส่วนตัวเล็กๆเช่นปลูกบัวขายแถวนครปฐมนะฮะพวกนี้อาจจะไม่ไม่เป็นไรบริษัทใหญ่ๆเจ๊งก็เจ๊งไปนะฮะแต่อีกจำนวนมากส่งลูกส่งหลานทำงานอยู่ในบริษัทขนาดใหญ่นับตั้งแต่แรงงานขึ้นมาถึงแรงงานที่มันมีฝีมือนะฮะเพราะงั้นมันผลประโยชน์มันสัมพันธ์เชื่อมโยงกันมันจะยากอะไรในการที่จะบริษัทขนาดใหญ่นี้จะทำให้เห็นว่าผลประโยชน์ของเขากับผลประโยชน์ของคุณเนี่ยมันไม่ได้ขัดแย้งกันนะมันไปด้วยกันนะ
ครับ ครับ
นะฮะเป็นต้น
ครับ
ซึ่งไปเปรียบเปรียบเทียบกับอีกหลายสังคมเนี่ยไอ้กลุ่มคนชั้นกลางใหม่ที่เกิดขึ้นเนี่ยบางทีฐานทางผลประโยชน์เขาเนี่ยไม่ได้สัมพันธ์กันกับฐานผลประโยชน์ของกลุ่มชนชั้นนำเดิมเลยด้วยซ้ำแต่ในเมืองไทยมันค่อนข้างจะสัมพันธ์เชื่อมโยงกันนะฮะเป็นแต่เพียงคุณต้องเปิดให้เขาได้มีโอกาสที่จะ
ครับ
ที่จะเข้ามาต่อรองเชิงนโยบายบ้าง
ครับ
นะฮะ
เพราะฉะนั้นถ้าในมุมมองของอาจารย์ก็คือคนที่ขยับจากชนชั้นล่างขึ้นมาเป็นชนชั้นกลางใหม่เนี่ยไม่จำเป็นว่าต้องไปผูกติดกับระบอบทักษิณหรือว่าคุณทักษิณ
ไม่จำเป็น ไม่จำเป็นแต่อย่างใดเลยทั้งสิ้น
เขาไม่มีทางเลือกนะฮะที่ผ่านมา
คือคุณทักษิณจะเป็นความฉลาดของแกหรือความที่แกอยากแกมองการเมืองออกหรืออะไรก็แล้วแต่แกเถอะแกเป็นคนที่ทำให้ นโยบายที่เอื้อต่อคนชั้นกลางใหม่เหล่านี้เนี่ยมันประจักษ์แก่แก่แก่คนชั้นกลางใหม่ทันที
ครับ
ยกตัวอย่างเอาที่พูดกันอยู่เสมอก็ได้โครงการสามสิบบาทรักษาทุกโรคเนี่ย ถ้าแต่ก่อนเนี่ยเวลาที่คุณเป็นชาวนาเลี้ยงตนเองแท้ๆเนี่ยคุณเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมาเนี่ยอย่าลืมนะครับว่า คุณมีถึงสองอย่างอย่างน้อยสุดในสังคมโบราณนะอันที่หนึ่งคือคุณมีคุณเข้าถึงแพทย์แต่อาจจะเป็นแพทย์ที่คุณดูถูกว่ามันไม่ ไม่เก่งก็ได้ก็แพทย์พื้นบ้านคุณเข้าถึงนะฮะ
ครับ
อันที่สองต่อมาเนี่ยคุณมีสิ่งที่ปัจจุบันชอบเรียกว่าอะไรนะอะไรเครือ safety net อะอะไรนะไอ้คือไอ้เครือข่ายความปลอดภัยทางสังคมอะเออ เพราะคุณมีญาติพี่น้องนะฮะคุณมีประเพณีบางอย่างของการที่คุณจะจุนเจือกันและกันนะเช่นเป็นต้นว่าในอีสานถ้าหมู่บ้านนี้มันอดอยากนักทำนาล่มนะฮะคุณคุณมีสิทธิ์จะเดินไปหมู่บ้านอื่นที่เขาทำนาไม่ล่มแล้วคุณไปขอทานข้าวเข้ามาซึ่งมันแปลว่าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่หมู่บ้านนั้นมันมันทำนาล่มบังมันก็มีสิทธิ์เดินมาขอขอข้าวคุณกินอันนี้คือ social safety net อย่างหนึ่ง
ครับ
นะฮะ แต่บัดนี้เขาไม่มีแล้วนะทั้งหมดไอ้ social safety net แบบเก่านี่มันพังไปหมดแล้วมันมีแล้วฉะนั้นเวลาที่คนในครอบครัวเจ็บไข้ได้ป่วยทีหนึ่งเนี่ยมันล้มละลายเลยนะ
อืม
นะฮะ
ครับ
เหตุดังนั้นเนี่ยการที่คุณทักษิณบอกว่าเอาสามสิบบาทรักษาทุกโรคซึ่งที่จริงก็ไม่ใช่ความคิดคุณทักษิณแท้ๆก็พวกหมอเองก็ดิ้นรนผลักดันเรื่องนี้มาตั้งนานแล้วนะฮะ
ครับ
คุณทักษิณรับนโยบายนี้ไปมันถูกใจเขามากเลยนะคุณ เพราะว่าเขาเข้ามาอยู่ในตลาดเพราะ คนเราเนี่ยพอเข้าตลาดสิ่งสำคัญอันหนึ่งในชีวิตเลยก็คือความมั่นคง คุณต้องมีความมั่นคงนะฮะ พอคุณเข้ามาแล้วมันไม่มีความมั่นคงในชีวิตเอาเสียเลยคุณทักษิณให้ความมั่นคงเล็กๆน้อยๆเหล่านี้
ครับ
ซึ่งมันมีความสำคัญต่อต่อเขา
ครับ ทีนี้คนที่ออกไปเคลื่อนไหวกับกปปสอาจจะเรียกว่าเป็นกลุ่มกระดุมพีหรือว่าชนชั้นกลางเก่าเนี่ยครับเอาเข้าจริงเขาอาจจะไม่ได้มองในเรื่องชนชั้นแต่ว่าเขามองในเรื่องของผิดถูก
อะไรผิดอะไรถูกอ่ะ
คือถ้ามองว่ามีการประโคมว่าระบอบทักษิณผิดเขาก็เชื่อว่าอันนี้ผิดออกไปต่อต้านกัน
ครับ ก็ คือจริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่ามันอยู่ตรงที่ว่าคุณเช็คข้อมูลบ้างไหมผมก็เห็นด้วยว่ารัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์นี่ทำผิดหลายเรื่อง นะฮะแต่คุณก็ไปเช็คดูสิครับข้อมูลเนี่ยว่าไอ้สิ่งที่ผิดเนี่ยมันคืออะไรบ้างนะฮะแล้วเรามีทางยับยั้งไม่ให้เขาทำผิดอย่างนี้ได้ไหม นะฮะเช่นเป็นต้นว่าถ้าคุณคิดว่าโครงการรับจำนำข้าวเนี่ยมันทำให้เกิดการทุจริตจำนวนมากนะคุณก็ต้องจับให้ได้ว่ามันมีกรณีทุจริตที่ไหนบ้างอะไรบ้างนะและช่องโหว่นี่มันมาจากไหนนะฮะเป็นต้นนะฮะ
ครับ แต่เอาเข้าจริงตอนนี้ก็เป็นปรากฏการณ์ว่าเสพสื่อช่องทางเดียว
ใช่
ก็เป็นปัญหานะฮะ
ใช่ อันนี้สิฮะนี่ไงที่มันเป็นปัญหาก็คือว่า สื่อเราเนี่ยไม่ทำงานเข้าใจไหมฮะถ้าคุณเชื่อว่าโครงการรับจำนำข้าวเนี่ยไม่ดีนะฮะไม่ใช่ง่ายๆแต่เพียงว่าเออเพราะว่าราคาข้าวมันแค่หมื่นเดียวแล้วคุณเสือกไปรับจำนำหมื่นห้า นะ มันไม่ใช่ไม่ดีแค่นั้นไอ้ตรงนี้ดีหรือเปล่านี่ยังเถียงกันได้นะแต่มันมีการทุจริตในกรณีใดบ้างอย่างเงี้ยเป็นต้น
ครับ
นะ การประกันราคาข้าวในสมัยรัฐบาลอภิสิทธิ์มันก็มีช่องทุจริตเยอะแยะหมดยังเป็นคดีอยู่ในปปชจนป่านนี้สี่ปีแล้วยังไม่ได้ยังไม่ได้ตัดสินเลยเลยสักอย่าง
ครับ
นะฮะซึ่งผมคิดว่าสื่อควรจะต้องช่วยกันในการ ในการหาทางอุดช่องโหว่เหล่านี้คือคุณใช้เงินเป็นแสนแสนล้าน ในประเทศไทยแล้วคุณบอกว่าไม่ไม่มีใครโกงเลยเป็นไปไม่ได้หรอก
ครับ
โกงทั้งนั้นแหละแต่ว่า เราก็ต้องช่วยกันในการไปค้นไปขุดไปเจาะให้ได้ว่ามันไอจุดช่องโหว่ต่างๆเหล่านี้มันอยู่ตรงไหนกันแน่
ครับ
นะ
นับจากจุดนี้ไปเนี่ยครับ จะทำยังไงถึงจะมีทางออกให้กับประเทศครับ
ผมยังมองไม่เห็นทางอื่นนอกจากทางที่ว่าคุณต้องรักษาตัวระบอบไว้เพื่อประโยชน์ในระยะยาวประเทศเราเอง
ก็คือต้องเลือกตั้งให้ครบตามกระบวนการที่เหลือ
คุณต้องเลือกตั้งให้ครบคุณต้องพยายามหารัฐบาลที่มันมาจากการเลือกตั้งให้ได้
ครับแต่ถ้าออกมาสูตรนี้ก็คือเหมือนกับว่ารัฐบาลปัจจุบันได้หมดแต่กปปสจะไม่ได้อะไรเลย
ทำไมกปปสจะต้องได้อะผมยังไม่เข้าใจเลยคือถ้าคุณอยากจะได้แล้วคุณใช้วิธีการเคลื่อนไหวนะฮะในทางที่ถูกกฎหมาย แล้วเขาบอกแล้ว แล้วคุณไม่ได้เลยเอาอย่างนี้สิมันมัน คุณทำสิ่งที่มันเกินกฎหมายทั้งสิ้นนะฮะเกิดความเดือดร้อนทั่วไปหมด
ครับ
นะแล้วคุณบอกว่าเฮ้ยคุณต้องได้บ้างใครๆก็ทำแบบนี้หมดสิ
ครับ
นะ
แต่สูตรการเจรจาคืออย่างน้อยก็ควรจะต้องไม่มีใครเสียทั้งหมดไม่ใช่เหรอฮะ
คือ คำว่าเจรจาในที่นี้เนี่ยมันหมายถึงเจรจาระหว่างใครกับใครผมไม่เข้าใจอ่ะ
อืม
คุณบอกเจรจาระหว่างกปปสกับรัฐบาลอ้าว แล้วทำไมกปปสถึงใช้วิธีการแบบนี้ในการที่จะทำให้ตัวเองมีอำนาจขึ้นมาเจรจา
อืม
นะฮะกปปสมีโครงการอะไรในเรื่องเกี่ยวกับการที่ชาวนาควรจะได้ได้รับ เงินประกันราคาข้าวบ้างไหม แล้วทำไมชาวนาไม่มีส่วนร่วมในการเจรจาบ้างอ่ะ
อืม
นะฮะเพราะงั้นไอ้คำว่าเจรจาในที่นี้ในที่นี้นี่เอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ย คือก็ก็คือระบอบประชาธิปไตยไง คือตัวระบอบประชาธิปไตยคือตัวระบอบการเจรจา แล้วคุณบอกว่าไม่เอาประชาธิปไตยไม่เอาเลือกตั้งก็ไม่เอาอะไรไม่เอาแล้วจะให้ผมเนี่ยเป็นคนเจรจาคุณคุณเป็นตัวแทนใครวะ
เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็ยังยืนยันว่าการเลือกตั้งระบอบต้องเดินหน้าต่อไปก่อน
เพราะถ้าคุณยังเชื่อในการเจรจามันมีวิธีเจรจาอย่างอื่นไหมนอกจากตัวระบอบประชาธิปไตย
ครับ
ไม่มีนี่
เอาละครับวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากครับ
ครับ
สวัสดีครับ